อาระกันเนี่ยมีความฝันเลยนะ เพราะว่าเขาน้อยอกน้อยใจว่าไอ้ของเขาเนี่ยเป็นประตูที่ทำให้รัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยมีรายได้สูงมาก แต่ปรากฏว่าไอ้คนรัฐเนี้ยยะไข่เนี่ยบันดาลกลายเป็นจนที่สุดในประเทศ
ครับ
แล้วเขาก็มีกองกำลังที่แข็งแกร่งไปสร้างอิทธิฤทธิ์ตรงรัฐฉานได้แต่นี่ไปสร้างอิทธิฤทธิ์เราต้องยอมรับเห็นไหมจากกลยุทธ์ของ NUG ที่บอกเฮ้ยสหพันธรัฐสหพันธรัฐมันก็เลยไปเกิดกลุ่มพลังดลภาพไง ที่อารากันโกก้างตะอางก็จับมือกันแล้วก็แผ่สยายปีกเท่ากับตอนเหนือตอนนี้ของรัฐฉานเนี่ยรัฐบาลเมียนมาก็หมดอิทธิฤทธิ์ในการพื้นที่อิทธิพลแล้ว เป็นเรียกว่าของชนกลุ่มน้อยเลยแต่ปฏิเสธไม่ได้จะเป็นชนกลุ่มน้อยเดี่ยวๆก็ไม่ได้จีนก็ต้องมาครอบงำแต่จีนก็ต้องวางน้ำหนักตัวเองนะครับเพราะว่ายอมรับว่าเฮ้ยถ้าจะไปเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับพวกชนกลุ่มน้อยเดี๋ยวเขาแปรรูปเป็นก่อการร้ายอ้าวตัวเองก็จะมีปัญหาถูกการก่อการร้ายเรื่องท่อก๊าซท่อน้ำมันต่างๆก็กระทบอีก